นี่นะครับผมก็ชุดไฟนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ คุณพี่ เอ้ยคุณนานะครับขออภัย คุณนา สุพรรณีนะครับเล่าแดงที่ลูกค้าเก่าที่สี่ปีที่แล้วมาเพิ่มชุดไฟนะครับผมนะ ก็ย้ายแผงย้ายหยังให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นเพิ่มชุดไฟ อันนี้ครับก็นี่นะครับชุดที่ อ่าส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าบนรวมติดตั้งนะคือลูกค้าไปติดตั้งเองก็หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับไม่รวมติดตั้งก็คืออุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งาน พร้อมใบรับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ ใส่งานทุกอย่างนะครับ ที่ ตามที่อ่าอินเวอร์เตอร์กำหนด สามพัน วัตต์โมนะครับผม พออาการไข่มันคงทนนะครับการจะพ่นจะโม่ไห่เนี่ยการดูดอากาศเนี่ยมันจะผิดด้านนะที่มาจากโรงงานน่ะคือเขาจะเป่าพัดลมเข้าไปแล้วมันมาทางตะแกรงนี่นะครับ มันจะมีเกิดความร้อนมันเฮ็ดให้ไม่ทนนะครับ แต่ผมเฮ็ดไห่โม่ไห่ก็คือ ใส่ไดโอดไหมแล้วก็เปลี่ยนใส่ตะแกรงลวดให้ แล้วก็กลับด้านพัดลมลมมันจะออกฝั่งนี้นะครับมันจะดูดออกฝั่งนี้ มันจะลมมันจะดูดผ่านจากตัวนี้ ออกมาฝั่งนี้มันจะทนกว่าแต่ถ้าที่เขาเฮ็ดมาจากโรงงานเลยเขาเป่าไปด้านนี้นะครับแล้วลมมันความร้อนมันจะไป ไปหมุนเวียนอยู่ในนี่มันจะเฮ็ดให้อุปกรณ์มันร้อนไว้แล้วมันบ่ทนนะครับ เพราะว่าตามหลักการแล้วลมมันต้อง ดูดอากาศจากโป่งข้างนี้มาฝั่งนี้มันจะได้ดีกว่าคือดูดความร้อนออกเลยเอาอากาศดีเข้านะครับเอาอากาศดีเข้า ฝั่งนี้ เขาเรียกว่า aero body คือดูดเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้มันจะโล่งแต่ว่าถ้าทางโรงงานเนี่ยเขาจะเป่าจากนี่เขาว่านี่มันผิดนะครับผิดหลักการนะไปไปคิดดูกันเอาเองเพราะว่ามันมีตะแกรงอะไรเนี่ยลมมันจะไปเอาอยู่ในนี่มันบ่ถือหลัก มันต้องดูดออกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เศษว่าลมมันออกมา จริงไหมที่ทำใหม่นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะดูดมันจะดูดออกนะ เอ้ยมันจะเป่าออกนี่ครับ นี่นะ มันจะดูดเข้าฝั่ง ฝั่งด้านนี้ นี่ครับ นี่นะ อันที่มาจากโรงงานมันจะเป่าออกมันจะมันจะเป่าจาก ตัวนี้ไปนี่มันไม่ถูกหลักการนะครับมันจะเอามันจะร้อนแล้วมันไม่ทน คือผมจะเฮ็ดให้ไหมก็คือมันดูดเอาอากาศดีออกมาอากาศอากาศเย็นแล้วผ่านมาตัวนี้ความร้อนออกนี่ แต่ถ้าทางโรงงานมันจะเป่าเข้าไปทางนี้ เอาความร้อนเข้าไปสะสมที่นี่เพราะมันออกมาได้มันมีตะแกรงนะครับผม นี่คือให้เป่าให้เบิ่งนะครับมันจะทน อันนี้ก็ใช่เปิดไฟนะครับอ่ะสี่หลอดซ่อแจ้งนี่สว่างสบายเลยนี่นี่นะครับความสว่างนี่ อ่ะนะครับตอนนี้ก็มีทั้ง ดาวทงดาวเทียมพร้อมนะครับตอนนี้ที่เมืองกำลังเห็นอยู่เพิ่งดาวเทียมพร้อม ใส่ดาวเทียมพร้อมนี่ครับกล้องดาวทงดาวเทียมนี่ เปิดพร้อมกันเลยครับเปิดพร้อมกันเลย แล้วก็พัดลมอ่า ดี ซี คีบอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หลอดไฟอีกเนี่ย เทใส่เบิ้งเบิดเลย แล้วเพิ่นก็เปิดเครื่องทรงเครื่องเสียงพร้อมครับ อันนี้ย้ายตู้ไม่เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แอนโดโล ย้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับทำงานตอนนี้ขึ้นสี่แอมป์แล้วแผงใหญ่มาแล้วนะครับ นะครับวัตต์สองร้อยเก้าสิบหก หกสิบโวลต์ สองพันหกร้อยรอบ นะครับ น้ำบ่ขาดน้ำดีพี่ครับเครื่องเครื่องเสียงเบิ้งเบิ้งนะ พอมันรถแห่รถครับ พัดลมพร้อม
หุงข้าวพร้อมติ
หุงข้าวพร้อม
หุงข้าว
หุงข้าวกินไปแล้วนะครับตอนเที่ยงนี่การน้ำร้อนเสียบอยู่นี่ นี่ครับการน้ำร้อนนะ การน้ำร้อนทำงานอยู่นะครับนี่
คุย
กินกาแฟได้พร้อม
เว้าสองสามคำเท่านั้น
นี่ครับควนหุยหุยเลย นี่นะ
เฮ็ดปานบ่ฮู้จักกัน
ครับผม
หัน
ทีมงานเนี่ยกินกาแฟพร้อม
คือปิ้งปลา
นะครับ กระใส่ไฟจากนี่ชุดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแต่ว่าบ่รวมติดตั้งครับผม
จังได้ตา
เดี๋ยวอยู่ไกลกันหนวก ลำโพงเสียง ดังดีขนาดครับ เป็นไงครับคุณน่ะพอใจปะชุดใหม่
จ้าพอใจอยู่จ้า
ขนาดสี่ปีที่แล้วยังใส่จะเนาะ
จ้า
ปั๊มน้ำนะครับขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี
จ้า
นะครับก็สนใจก็สอบถามทีมงานตามเบอร์นี่ตำรวจ
ขนาดที่กรุงเทพก็ลงมาติดตั้ง
ขนาดอยู่กรุงเทพเนาะ ครับผมเพิ่นก็ ดูแลเพิ่นตลอดนะครับว่าเพิ่นใส่แบบใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นอยากฮอดเพิ่มแผงแต่ว่าแนะนำบ่ให้เพิ่นเพิ่มเพราะว่าปั๊มน้ำมันพอแล้วน้ำบ่ขาด นี่ครับว่าแดดตอนนี้นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นปล่อยไปสปริงเกอร์พุ่นนะ ดูสปริงเกอร์นะครับนะ นี่นะหลายตัวเลย เดี๋ยวผมก็ข้ามก่อน โทรศัพท์อาจสิบ่แจ้งบ่ได้ดอก นี่ครับ มันมีน้ำหยดน้ำกับสปริงเกอร์น้ำแล้วก็ขึ้นแท่งพร้อมตอนนี้คือว่า ใส่ในบ้านได้อย่างพร้อม ใส่ในห้องน้ำครับผม อันนี้เพิ่นเปิดอยู่ประมาณห้าตัว ครับเพราะว่ามันก็ ไปหลายเส้น เบิ่งสิไปเบิ่งในห้องน้ำนะครับเพิ่นก็ขึ้นแท่งน้ำตอนนี้ เต็มเบิดทุกองค์เลยเนาะคุณหน้าเนาะ
จ้า
เพิ่นปล่อยเพิ่นอยู่กรุงเทพเปิดทิ้งเลยนะ ปล่อยทิ้งเลยนี่ครับ
คุณน่ะล้นไหแดง
ล่น อันนั้นก็ล่นแล้วเบิ่งในห้องน้ำ ห้องน้ำนี่สิมาจากแท่งแล้วมั้งห้องน้ำ มาจากองค์ นี่ครับ มันจะคุ้มค่านะครับใส่ตลอดเพิ่นใส่มาสี่ปีแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วเพิ่นปลูกสวนจนว่า ผลไม้รากไม้ใหญ่เบิดล่ะ ต้นไม้ต้นไรก็ได้น้ำ นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณบ่ายสอง แดดดีอยู่แต่ว่าท้องฟ้าทุกมื้อเนี่ยมันเป็น ขาวๆนะครับนะมันเป็น ปรากฏการณ์อหย่างเพิ่นดอกนี่ครับ จักสิพา กันเห็นบ่นะครับนะเอาแต่ว่าผมตอนนี้คือแดดส่องแนมบ่ค่อย ถนัดปานใด สปริงเกอร์ห้าตัวครับผม กระแทงน้ำ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยนะครับนี่ ดาวเทียมตำรวจหมูกำลังตั้งอยู่นะครับ
กใจ กลั้นน้ำตาไว้พาน้องดันไปส่งหอดเฮือนชาน
นี่ครับ การน้ำร้อนกัน
ผู้เฒ่าผู้แก่ยืนยันพรุ่งนี้มีงานให้นางลาหาน
ไอห่วยๆเลย คุณน้ามีเบอร์โทรติดต่อสอบถามมั้
มีอยู่จ้า
ยา
อ้าวเอาเบอร์เปิดในโทรศัพท์เบิ้งมาสอบถามเบิ้ง
บอกคิดเลยว่าอีกแต่ขนาง
เอาเบอร์ที่จำได้นะ
ครับ
นางเคยชอบใจ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ได้สิทธิ์ส่ง
ศูนย์สี่เจ็ดสี่
ครับ
เที่ยวสุดท้ายคือ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับ
รักแฟนอา
จ้า พันนี่
นาสุพรรณี
ไปเข้า
เราแดง
เราแดงบ้านเรา
ครับ คนเก่าแหละครับลูกค้าติดตามจะมีเบอร์เพิ่นอยู่แล้วเนาะเบอร์เก่า
บ้านเราอำเภอเพ็ญจ้ะ
เออครับ นี่ครับไฟเพิ่นแล้วก็มีอัตโนมัติให้พร้อมเนี่ยมันตัวนี้มันได้หาหลอดอัตโนมัติ คำมาติดเองครับผมนี่ เพราะว่าเพิ่นไม่ได้อยู่สวนนี่คำมาเพิ่นจะติดเอง อัตโนมัติเลยแล้วก็เช้ามามันก็จะดับนะ อันนี้จะไปต่อตามคิวลูกค้านะครับ อำเภอบ้านดุงนะครับคำชะโนดนะครับเราไปตามลูกค้าที่เพิ่นโอนมัดจำไว้นะครับตามคิว ครับผม วันนี้วันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ลอยไม่มีใคร
นะครับผม
เอาไว้ต่อโทรศัพท์เหรอ
สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้
ถึงว่า
เดี๋ยว
ของ
เรื่องใส่
เครื่องเสียงดัง
แสดงว่าเด็กเขาเอาไว้ใช้ตรงนี้เนาะ
เอาเบอร์โทรนะ ยางไปแล้วพอดีเข้ม เสียงลำโพง ซื้อเหล้าเพิ่น นี่ครับโทรสอบถามตามเบอร์ได้เลย กันตภณโซล่าเซลล์นะครับหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่ครับเพราะว่าให้พักให้นอนเนี่ย ศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับกันตภณโซล่าเซลล์ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ ศูนย์หกสี่สองเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดหกแล้วจะมีคลิปให้เบิ่งกันตัดต่อได้นะมันจะตัดได้เพราะไอ้คลิปอัดอยู่ประมาณสามนาที นะครับอย่า สนใจก็สอบถามตามเบอร์ลูกค้าที่สั่งของมานะครับที่มาเพิ่มมาสองสามชุดก็ อ่าทยอยส่งเดี๋ยวกลับไปนี่ก็คือส่งให้นะครับผมนะลูกค้าที่สั่งปั๊มว่าจะเป็นชุดไฟว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟสเปกตรงสเปกต่ำ นะครับอ่าชุด balance เซลล์นะครับเดี๋ยวไปติดตามอ่า balance เซลล์อีกคลิปหนึ่งนะครับบ้านดุงนะครับผมนะ เอาเดี๋ยวขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวมีคลิปอ่าโดน ให้เบิ้ง นะครับผมขอบคุณครับผม นี่ก็เปิดเอ่อ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เฮ็ดเสร็จนะครับทั้งหุงข้าวพร้อม การน้ำร้อนก็เสียบบ่ได้ถอดเลยนะ ตอนนี้มันยังก็คือ อ่ามันเออมันยังมีแดดมีหยังมาซอยนะครับมีแดดมีหยังมาซอยมันก็ดึงไปหลายอยู่พวกการน้ำร้อนแต่ว่ามันก็พยายามดึงแต่ว่ามันมีแดดมาช่วย การหุงข้าวนี่ก็คือให้ หุงในช่วงที่กลางวันนะครับการใส่งานหนักนะ แล้วก็เป็นใส่ไฟเบอร์แล้วก็เพิ่นสิซื้อเลื่อยโซ่มานะครับก็สอบถามตามเบอร์เพิ่นได้เลย คุณนาสุพรรณีเราแดงนะครับนะ เอาเดี๋ยวมันยาวครับขอบคุณครับ
เราสายต่อตรงนี้นะ